พ่อช้างหลุดช้างหลุดพ่อ ช้างหลุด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 เลยช้างหลุด ช้างหลุด
โอ้ย นั่น แทงแล้วนั่นแทงแล้วนั่น แทงแล้วนั่น
Oh my god
โอ้ทำอะไรนั่น นั่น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  งาจะหักแล้วงาจะหักแล้วนะงาจะหักไว้นั่น หืม หืม เฮ้ยแทงแล้วแทงโซ่แล้ว
อู้ งาหักเดินแบบนี้ไหม
เฮ้ย ไปเลย
สวัสดีค่ะ พบกับหนูปูเป้เช่นเคยในช่อง Ole FC Thailand ค่ะ หนูมาถึงจังหวัดเลยแล้วค่ะ เห็นข้างหลังหนูไหมมีภูเขาด้วย อุ้ยสวยจังเลย คุณพ่อนอนหลับอยู่ยังไม่ตื่นงั้นไปดูพี่โอเล่กับหนูปูเป้ก่อนค่ะ นี่คุณพ่อนอนอยู่ งั้นไปดูพี่โอเล่กับน้องปูเป้กันเลยค่ะ ไปเลยเราจะลงไปก่อนนะคะ มีภูเขาด้วย ภูเขา โอ้มีภูเขาด้วยนั่นพี่โอเล่ นี่ถึงพี่โอเล่แล้ว ดูพี่โอเล่เอาไม้มาเล่นนะ ว้าว พระอาทิตย์ส่องแสงเป็นแต่อายแต่เจ้า หนูจะมาแห่งานบุญพเวทค่ะ อยู่วัดตาดขาพัฒนาค่ะ ตำบลตาดขาอำเภอหนองหิน จังหวัดเลยค่ะ เดี๋ยวน้องปูเป้จะพาไปดูรอบๆข้างของวัดก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลย วัด นู่น
อะไรคือนู่น
เดินไปทางนี้ มีต้นไม้ด้วยเดี๋ยวจะ ต้นมะขามใช่ไหม
แล้วทำไมไม่ใส่รองเท้า
อันนี้คืออะไรเหรอ น่าจะเป็นบ้าน เขาสร้างบ้านหรือเปล่า มันเป็นมีแมงอยู่ มีแมงอยู่ข้างใน เฮ้ยมีน้ำด้วย ไปดูน้ำดีกว่า น้ำ คุณพ่อนอนตื่นสาย ป่านนี้แล้วยังไม่ตื่น จะไปปลุกคุณพ่อ ไปแกล้งคุณพ่อดีกว่า ไปกันเลย ตามมาเลยค่ะทุกคน ตอนนี้คุณพ่อนอนอยู่บนรถนะคะ ตามปูเป้มาเลยค่ะทุกคน ไป อันนี้เราก็จะถึงรถแล้วทุกคน ดูพี่โอเล่สิ เราจะแกล้งคุณพ่อยังไงดีนะ อ๋อเข้าใจแล้ว บอกว่าช้างหลุดช้างหลุด ไปกันเลย แน่แน่ ไปค่ะตอนนี้เราก็จะไป หาคุณพ่อกัน สายแล้วนั่นเนี่ย อันนี้เรายังไม่ตื่น หาคุณแม่ เอ๊ะ ตอนนี้คนก็ เข้าเริ่มทยอยกันเข้าวัดนะคะ ไปกันเลย งั้นเราจะไปแกล้งคุณพ่อนะคะ พ่อช้างหลุดช้างหลุดพ่อ ช้างหลุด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 เลยช้างหลุด ช้างหลุด
โอ้ย อะไร
ช้างหลุด นั่นนั่นนั่น
อย่ามาหลอก
เอาช้างหลุดเห็นไหม น่ะ ช้างหลุด
หลอก อย่ามาหลอก
ช้างหลุด
อย่ามาหลอก
ช้างหลุดทุกคน
คนนอนอันนอนอยู่มันอย่างเป้นี่ไงลุกอยู่ในนอนก่อนนอนก่อน
โอ้ยอุตส่าห์ปลุกได้ ยังนอน ตื่นขึ้นมา เฮ้ยช้างหลุด
โอ้ย
ช้างหลุดอีกแล้ว ช้างหลุดลุกขึ้นมา
โอ้ย
ลุกขึ้นมา
ช้างหลุด
เห็นไหมช้างหลุด เห็นไหมช้างหลุด
ช้างหลุดนะ
ช้างหลุด
นี่พ่อจะบอก
ว่า
เดี๋ยว รู้ใช่นางว่าท่านล่างหนาอยู่ รุดอะไรช้างหลุด
ช้างหลุดไงแกล้งพ่อไงพ่อไม่ยอมตื่น
ฮะ
แกล้งพ่อไงพ่อไม่ยอมตื่น
แกล้งพ่อโอ้โห โอเล่หลุดน่ะ เขาไม่ไปไหนหรอก เขาจะมานี่ ถ้าเขาหลุดอ่ะเขาจะมาหาพ่ออยู่นี่แหละเขาจะมากินสับปะรดอยู่นี่ ถ้าเขาหลุดเขาจะมานี่ เขาไม่ไปที่อื่น นอกจากจะมีของกินแถวนั้น นั่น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 ทำอะไรทำอะไรแล้วดูสิ
โอ้
นั่นนั่นที่ซื้อแล้วนั่น แทงแล้วนั่นแทงแล้วนั่น แทงแล้วนั่น
Oh my god.
โอ้ทำอะไรนั่น นั่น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  งาจะหักแล้วงาจะหักแล้วน่ะงาจะหักไว้นั่น หืม หืม ไป แทงแล้วแทงโซ่แล้ว
อู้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  งาหักเดินแบบนี้ไหม
เออ มาเลย
งาหัก
มาเลย อ้าวเดี๋ยวดึงออกเองอีกบ้า
เฮ้
ขอนอนต่อก่อน
เอ๊ะ
ง่วงนอน
ปลุกแล้วตื่นได้แล้ว
จะไปไหนต่ออีก
ไปอาบน้ำไง อาบน้ำเลย
ขอนอนต่ออีกสักนิดได้ไหมเหนื่อย
ไม่ ไปอาบน้ำ
เหนื่อยเนาะ
8 โมงแล้วมั้งเนี่ยอาบน้ำเลย วันนี้แกล้งคุณพ่อไม่สำเร็จค่ะคุณพ่อรู้ทันค่ะ เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะคะจะแกล้งคุณพ่อใหม่ให้ดู อ่ะงั้นเราจะปิดคลิปเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ <coughs> กด Subscribe และก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชม คลิปใหม่ๆของพวกเราค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีเร็วเถอะ จะไปแล้วบ่ดิ
ปิดคลิปแล้วปิดคลิปแล้ว
ฮะ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีงี้บ่ ปิดคลิปแล้วบ่
ใช่
จบคลิปแล้วนี่
จบแล้ว
อ่ะจบแล้วครับผมเจอกันที่ YouTube นะครับผมบ๊ายบาย